ไอเจ
เว้ย
ป่ามันผัก ไอ้ปอมาแล้ว
อันนางลงนางลง
ป้าผักมันมาแล้วมันไงแต่
ผักไงบอ
ไง
ใหญ่มากเลย
ไงมากอะไปอดีตไปกินผัก
แอมกินผักไหมชอบกินผักไหม
กิน
อย่าไปจับมันสิขาด
น้องแม่มตาคอย
เอาลุกขึ้นลุกขึ้น
ไอ้ปอเหยียบผัก
โอ้ปอย่างออก เออ <laughs> ไปย่างไปพุ่น
เอาผักพ่อได้เดี๋ยวแต่
เออ เอาถุงพลาสติกออกก่อนน่ะมันบ่สวยหยิบถุงออกมาถิ่มถิ่มมาพี่
เห็นตรงไหน
ถิ่มมาทางพี่โอ้ยเนาะไปไปเลยยืนป้าอยู่ท้ายรูป
ป้ามันผักมันยังไม่จิ้มของเลย
นั่นแหละ
ป้าผักตัวเล็ก
ผักตัวเล็ก
ผักไม่พี่จะผักกิมชอบเลย
สวยไม่ยังนี่ยืนมองนี่เร็วมองว่า
ป้า
เออ
ป้ามาให้เหยียบแม่นบ่
แม่นว่าให้เหยียบ
ให้เหยียบ
ว่าให้เหยียบ
ป้ามาให้เหยียบแม่นบ่
อืมลูกเอานางลงกับดอกไม้ตู้โมตีนซิน
ป้าบอกพริก ป้าบอกพริก
<laughs> นางเอาทางไตว่า <laughs> ว่าเป็นบักพริกได้นั่นมันเห็นหน่วยมันนะ
น้อยมันออกก่อน
ว่ามันเป็นบักพริกน้อยผักกวางตุ้ง
บอกก
หอมเบิ่งมันหอมบ่หอมเบิ่งหอมดอกมันเบิ่ง
<laughs> จังหูดังป้า